สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Drive ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสความแรง ความล้ำและนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota นั่นคือ Toyota Hilux Champ 2026 รถกระบะที่มาพร้อมแนวคิดใหม่สุดแข็งแกร่งแต่ประหยัดและใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ Toyota Hilux Champ 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้เชิงพาณิชย์และผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะสำหรับการผจญภัย โดย Toyota เลือกใช้แพลตฟอร์ม IMV 0 รุ่นใหม่ที่ให้ความยืดหยุ่นสูงสุด สามารถปรับแต่งเป็นรถบรรทุกเล็ก รถบริการ หรือแม้แต่รถกระบะออฟโรดสุดเท่ได้ตามใจชอบ ด้านดีไซน์ภายนอก Hilux Champ 2026 มาในสไตล์ที่เรียบง่ายแต่ดุดัน ตัวถังทรงกล่องเส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมพร้อมกันชนเหล็กดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแบบรถอเนกประสงค์ระดับโปร ตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบตอนเดียวและตอนครึ่ง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและในไซต์งานหนักได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการปรับแต่ง Toyota ออกแบบให้ Hilux Champ เป็นเหมือน พื้นฐานเปล่า ที่ผู้ใช้งานสามารถดัดแปลงได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรถขายของรถบริการขนส่งรถค่ายทหาร หรือแม้แต่รถแต่งโชว์ในสไตล์ street truck ก็สามารถสร้างได้อย่างอิสระ ภายในห้องโดยสารของ Hilux Champ 2026 แม้จะเรียบง่ายแต่ก็ออกแบบให้ใช้งานจริงได้ทุกฟังก์ชัน แผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างลงตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีช่องเก็บของหลากหลายตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการเดินทาง ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Champ 2026 มาพร้อมทางเลือกของเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรที่ทั้งประหยัดและให้แรงบิดมหาศาล เหมาะกับการบรรทุกหนักรวมถึงมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการความคุ้มค่า และแน่นอน Toyota ยังมีแผนเตรียมรุ่นไฮบริดในอนาคตเพื่อรองรับแนวโน้มพลังงานสะอาดอีกด้วย ช่วงล่างของ Hilux Champ ใช้ระบบแหนบหลังที่แข็งแรงออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักมากได้โดยไม่เสียความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนด้านหน้าเป็นแบบปีกระหนกอิสระ เพิ่มความมั่นคงและความสบายเวลาขับในทางขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux Champ 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux Champ 2026 น่าสนใจที่สุดคือ ความเรียบง่ายแต่ยืดหยุ่นสูง รถรุ่นนี้ไม่ได้มาเพื่อโชว์ความหรูหรา แต่มาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตจริงของผู้ใช้ ทั้งในด้านธุรกิจการทำงานและความทนทานในทุกสภาพถนน ราคาของ Hilux Champ 2026 คาดว่าจะอยู่ในระดับที่จับต้องได้ง่าย เริ่มต้นราวๆ 500,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถกระบะที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลายแบบนี้ นี่คือความกล้าของ Toyota ที่จะปฏิวัติวงการรถกระบะอีกครั้งกับ Toyota Hilux Champ 2026 รถที่เรียบง่ายแต่พร้อมลุยทุกเส้นทาง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรถรุ่นใหม่จากเราที่ Turbo Drive แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ